สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับอยู่นนทบุรี ซอยเรวดี63ครับ ที่คุณเห็นอยู่นี้ คือ ZX ลูก48หลายคนบอกว่าท่อดังขี่แล้วรำคาญมันดังไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเงียบนะคันนี้เงียบกว่า44บางคันอีก อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อะไรประมาณนี้ก็ลองดูรถตัดหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ให้ติดเครื่องให้ดูก่อนว่าประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเบิ้ลให้ดูพอดีก็เหมือนเดิมครับอยู่คนเดียวเหมือนเดิม เอ้าฟังเสียงกันหน่อย โคตรมัน โคตรมันนะบอกเลยว่าเอ๊ะมันก็มันมือมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คาบูเหมือนเดิมประมาณแบบนี้คาบูใหญ่รีแตง ลูก48ก็วิ่งดีครับวิ่งดีคันนี้วิ่งดีชอบมาก วิ่งก็เจ้าของก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเร็วแล้วเท่าไหร่ครับแต่เราก็ส่งงานก็ตามระเบียบอยู่แล้วครับประมาณ100 100 100 100นิดหน่อยครับไม่ถึงขั้น100กว่านะ100นิดหน่อยประมาณนี้แต่วิ่งดีขี่นิ่มขี่เนียนเนียนมาก แต่มันก็เหมือนเดิมมันไม่มีใครถือกล้องให้จะขี่ให้ดูว่ามันแม่งแจ๋วว่ะอะไรประมาณนี้ ลูก48ของเราสตาร์ทมือได้ไหมก็ต้องเป็นธรรมดาครับ ร้านเรามันเป็นร้านสตาร์ทมือครับจะ48 50 54แล้วสตาร์ทมือหมดครับ ที่ร้านก็สตาร์ทมือใช่อุ้ย อ๋อเขี่ยกดแบบนี้คือปัดหน้าจอวะเอา ลูกอะไรเราก็สตาร์ทมือเอ้าสตาร์ทมือหน่อยลูก เราเน้นสตาร์ทมือเป็นหลักเพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันพร้อมใช้งานอ่ะนี่ถอยเข้ามาอยู่ในร่มก่อน แขนเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวคันสี Giorno เนี่ยเดี๋ยวก็เตรียมรื้อเครื่องลง เนี่ยก็คือ เน้นสตาร์ทมือเป็นหลักขี่ง่ายขี่นิ่มมือลูก48บิดปั๊บต้องออกไปเลยไม่ใช่รอรอบจะไปอมรออะไรกัน บิดปั๊บไปเลยปื๊ดไปเลยขี่นิ่มๆไปเซเว่นใครยืมไปขี่อะไรคือโอเคถูกต้องคือเป็นรถที่ต้องการกัน ไม่ใช่ว่าโอ้โหรถกูวิ่ง130 140แต่ออกตัวขาถีบออกอย่างเงี้ย แล้วมันจะถามรถกันทำไมวะอย่างนั้นอ่ะมันไปแซงเขาตอน 2-3 กิโลไปแล้วแล้วก็เอ้ยโอ้โหเนี่ยรถกูแรงมากเลยบ้าเขาถึงเขายกเขาหมดแล้วเพื่อน โอ้รถจังหวัดนนท์เขาไม่ขี่กันถึงโลหรอก 400-500 เมตรแม่งก็สุดทางแล้ว ก็ส่งงานกันอย่างนี้แหละครับก็คือขี่ง่ายพร้อมขี่ คันนี้คือไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเหลือใส่ตะกร้าหน้าให้เจ้าของ แล้วก็ อะไรวะโช้คหลังชัยโยฮะ ก็เหมือนที่บอกว่าส่งงานกันแบบนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเย็นๆถ้ามีใครมาอยู่อีกคนหรือจะให้เขาขี่ตามให้เราเดี๋ยวจะขี่ให้ดูแล้วกัน ว่ามันขี่แล้วมันเป็นยังไงมันนิ่มนวลแค่ไหนเสียงก็ไม่ดังครับ เนี่ยเดี๋ยวจบคลิปก็เอาไปขี่เล่นนี่ครับ ขี่จนกว่าจะพอใจขี่กันจนแบบสนุกสนานมากครับมันน่าขี่รถอะ เสียงเครื่องมันดีหมดเลยเนียน เสียงทรงเสียงท่อมันสมบูรณ์กันอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เลยเป็นรถที่น่าขี่คันหนึ่งก็ รับชมกันดูครับ ช่วงนี้ร้าน B_racing ก็ไม่ได้รับทำรถเพิ่มรับทำเฉพาะลูกค้าที่เข้าใจด้วย ประมาณนั้นครับลีลาเรื่องเยอะก็ไม่ต้องมาครับ เราเป็นร้านขายอะไหล่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู ชอบร้านไหนก็ถามร้านนั้นครับ โอเคก็ส่งมาเท่านี้แหละครับก็เดี๋ยว ไปขี่รถเล่นแล้วเดี๋ยวกลางคืนตอนเย็นถ้ามีใครอยู่ก็เดี๋ยวจะให้เขาขี่ตามหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ไม่ค่อยมีใครอยู่ก็อยู่คนเดียวตลอดร้อนๆอย่างเงี้ย โอเคขอบคุณนะครับที่รับชมกันก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับผมว่าชอบแบบไหนกันเลยกันก็คันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกครับ ZX ลูก48น่าขี่ครับโอเคครับสวัสดีครับ